แม่ให้กับยังมากแม่ยังมาก
เย่เย่เร็วๆโค้งเข้ามาเลย เป็นเพื่อนกันหมดแล้วไม่มีพี่มีเพื่อนเลย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์นะครับไดโนเสาร์นะครับอยู่ที่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับ
เรามาถึงแล้ว สนุกมากเลย
เป็นไงครับขึ้นเนินเป็นไง
สบายสบายมากชิลชิล
เบือนเนินเกือบตาย
น้ำจิ้มลิ้นห้อยเลยลิ้นห้อยเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับเดินทางต่อ
เราจะไปขึ้นเนินพิชิตเนินอีก
ไปครับไปไปไป พี่แมมสู้ๆเร็วๆ สู้ๆครับ
ครับผม
<laughs> สู้ๆครับสู้ๆ ถึงวันแล้ว
ตอนนี้กำลังจะเข้าเส้นแล้วจ้า
จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
นะคะก็เดี๋ยวรอ ท่านที่
ถึงแล้วนะครับ
รับบนเวทีรับเสร็จปุ๊บคุณพี่เดินขึ้นไปต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมอบคิวให้นะคะ ที่เหลือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ประกาศเอา <laughs> สำเนียงขึ้นได้แต่เนาะ <laughs> สำเนียงพิธีกรก็ได้แหละเอาปั่นข่อยตอนนี้ปั่นคักปั่นคักเถอะเนาะบึงทุ่งสร้างนะคะจ๋า ค่ะ
พี่ถือไว้ผมนะ
คุณพี่ขึ้นได้เลยคุณพี่ขึ้นได้เลย สุขภาพอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์ค่ะ หรือว่ารับไปแล้วเมื่อกี้นี้ จักรยานบ้านแท่นค่ะเชิญได้เลยค่ะคุณพี่ขา จ้ามาได้เลยค่ะเสือเมืองขอนจ้ามาค่ะอะไรนะคะ สุขภาพนาแกดงหลวงนครพนมค่ะ สุขภาพนาแกดงหลวงนครพนมค่ะ เสือลุ่มภูหนองบัวลำพูค่ะ เสือลุ่มภูหนองบัวลำพูค่ะ ทีมต่อไปนะคะทีมน่องอ่อนนาวังตรงนี้จะเป็นมอบเหรียญที่ระลึกให้กับชมรมนะคะส่วนพี่ๆท่านใดที่มีนะคะพี่ๆอย่าลืมไปรับประทานอาหารด้วยจ้ะ คูปองอาหารที่ให้ไว้นะจ๊ะ เหมือนจะยังค่ะเสือมหาชัยค่ะ ยืนต่อแถวรอเลยนะคะยืนต่อแถวรอเลยนะคะ เสือเมืองขอนนะคะโอเค เสือเมืองขอน อันไหนนะคะปั่นรู้ใจใช่ไหมคะคุณพี่ ยังค่ะเดี๋ยวคุณพี่ต่อแถวตรงนี้เลยค่ะ เสือโพนทองค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญต่อแถวด้านนี้เลย กระสินไซคลิ่งไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะพี่ค่ะอันนี้เหรียญตรงนี้รับตรงนู้นนะจ๊ะเหรียญรางวัลของพี่ๆนักปั่นแต่ละท่านที่มีคูปองค่ะเดินตามพี่สาวสวยของหนูเดินตามไปค่ะคุณแม่ยกมือสาว